BC ช
BC ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเช้าวันอังคารอย่างนี้นะครับ ก็มาพบกับรายการ BC อาสาอีกแล้วนะครับ กับคณะทีมงานของเรา ผมบัวบานเอ้ยไม่ใช่วีรภาพครับผู้ดำเนินรายการเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้คณะทีมงานของเราก็ได้ ไปตรวจสอบดู ร้านค้าขายยาแห่งหนึ่งนะครับ ใน ตำบลท่าขนยางของเรา ก็ทางทีมงานของเรานะครับ ก็ได้ไป ตรวจสอบร้านขายยาแห่งหนึ่งแถวท่าขนยางนะครับ เราก็ได้พบกับปัญหาที่เราจะต้องแก้ไข ซึ่งให้ผมอธิบายในตอนนี้ก็คงจะไม่เห็นภาพกันชัดเจนนะครับ ไปพบกับทีมงานภาคสนามของเราได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ เส้นทางที่เห็นอยู่นี้ เป็นเส้นทางที่จะนำท่านไปสู่ร้านขายยา โอ้โห หน้าร้าน ภายในร้าน คุณแม่บ้านขมักเขม้นในการทำงาน โอ้โห เนี่ยจะเอาร้านสะอาดดีไงครับพี่ ก่อนอื่นนั้น เรามาทราบประวัติของร้านกันดีกว่า ร้านยามหาสารคาม ก็ตั้งขึ้น เมื่อปี 2550 โดย นางพิสมัยโพจัก ที่บ้านเลขที่ 196/6 หมู่ 1 ตำบลท่าค้อนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับเพ โดยเริ่มแรกนั้น พี่เขามีเงินลงทุน 400,000 บาท แล้วก็ได้ซื้ออุปกรณ์ และสั่งยาเข้ามาในร้านเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย พี่เขาขายคนเดียว ทำคนเดียว แล้วก็รวยคนเดียว ละสามีพี่นะ มีไว้ซักผ้าละครับพี่ การ จัดวางยาในร้านนั้น ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย หาง่าย ดู สะอาด สะอาด ภายในร้าน ก็ดูโป่งหูโป่งตาเลยนะครับพี่ โอ้ ลูกขา ลูกขา หาอะไร หาอะไร หาอะไรเหรอครับพี่ ด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยนั้น ทางร้านก็มี พัดลม โทรศัพท์ โอ้ เครื่องคิดเลข โอ้ ละเนี่ยพี่แต่ไม่คิด เอาเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้กับร้านของพี่เลยละครับเนี่ย ทรัพยากรด้านการเงิน พี่เขาก็ลงทุนกับครอบครัว โอ้นี่พี่จะไม่ให้เงินไหลไปไหนเลยแล้วครับพี่ มาดูการดำเนินงาน การดำเนินงานของพี่เขานั้นก็ให้คำปรึกษาเรื่องยา การขายยา การซื้อยามาขาย พี่เขาทำเองหมดเลยนะครับเนี่ย เวลาของเฮียนั้น ก่อนได้หมดลงแล้ว ก็เชิญไปพบกับคุณวีรภาพได้แล้วครับเท
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ BC อาสาของเราที่พาท่านผู้ชมได้ไปศึกษาเกี่ยวกับร้านขายยา หากท่านผู้ชมนะครับ มีข้อสงสัยให้โทรเลขมาตามที่อยู่นี้นะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ ก็จะตอบ ข้อคำถามของข้อสงสัยของท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการ BC อาสาก็จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่นะครับ วันอังคารหน้าเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ครับขอสวัสดีครับ